สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เสนอเมนูกุ้งนะคะ แบบซีดมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้กุ้งของเราจะทำเป็น2เมนูนะคะ คือกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มันกุ้งค่ะทุกคน มันกุ้งนะคะสามารถทานกับข้าวได้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ล้างกุ้งก่อนนะคะ ทุกคนล้างให้สะอาดนะคะ เราจะล้างทั้งหัวนะคะ เรายังจะไม่ปอกเปลือกออกนะคะ เพราะว่าเราต้องการหัวกุ้งค่ะ แล้วก็ซาวๆน้ำออกนะคะ แล้วเราก็มาทำการเอาหัวกุ้งออกนะคะ โดยการใช้กรรไกรนะคะ ถ้าใครไม่มีกรรไกรก็ใช้เป็นมือของเราเลยค่ะ เด็ดหัวกุ้งออกนะคะ เราก็ตัดหัวกุ้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาล้างรอบหนึ่งนะคะ ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเอาหนวดเอาอะไรมันออกนะคะ ให้สะอาด แล้วเราก็มาทำการแกะเปลือกของกุ้งค่ะ แกะเปลือกกุ้งนะคะ เหลือหางไว้นิดนึง หรือว่าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไว้ก็ได้เลยค่ะ เราก็เอาเส้นดำออกด้วยนะคะ เส้นดำตรงหลังกุ้งนะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ทำจนหมดนะคะ พอเอาเส้นหลังแล้วก็แกะเปลือกกุ้งออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คลุกด้วยเกลือก่อนนะคะ ขยำขยำออกค่ะ เพราะว่าเกลือมันจะทำให้ล้างสิ่งสกปรกออกได้ดีนะคะ อันนี้เราจะล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างจนกว่าจะไม่มีฟองในน้ำนะคะ ถ้าตัวน้ำยังมีฟองก็ล้างไปเรื่อยๆค่ะ นี่เลยค่ะ กุ้งของเราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ภาชนะเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็แช่น้ำโซดาค่ะ น้ำโซดา1ขวดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเป็นน้ำเย็นน้ำแข็งค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำด้วยน้ำเย็นนะคะ กุ้งของเราเนื้อจะเด้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อกุ้งเด้งๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องเลยค่ะ เครื่องที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ราดไปในตัวกุ้งนะคะ เราก็จะใส่เป็นพริกนะคะ พริกกระเทียม รากผักชีนิดหน่อยค่ะ แล้วน้ำปลาค่ะ ผงนัว น้ำตาลทรายค่ะ สามารถปรับปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบนัว ชอบหวาน ชอบเปรี้ยวนะคะ ทำได้ตามชอบของเราเลยนะคะ อันนี้พอเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วค่อยมาบีบมะนาวใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเรานะคะ เราก็เตรียมกุ้งใส่จานเลยค่ะ พอเราจัดเตรียมกุ้งใส่จานเสร็จแล้วนะคะ เริ่มราดน้ำจิ้มได้เลยนะคะทุกคน น้ำจิ้มของเราก็พร้อมเสร็จแล้วนะคะ ราดลงเลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำจิ้มนะคะ เข้าไปในตัวของกุ้งให้ได้มากที่สุดนะคะ สูตรน้ำจิ้มนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน กลมกล่อมมากค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูหน้าตาของเขานะคะ เราก็จะรับประทานกับผักได้หลายชนิดเลยนะคะ วันนี้เรามีกะหล่ำมีต้นหอม มีสะระแหน่ ผักกาดนะคะ ผักสลัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนนะคะ อันนี้น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มที่เหลือนะคะ เราก็เทใส่ถ้วยลงนะคะ เราก็สามารถ จิ้มเพิ่มก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมทำมันกุ้งเลยค่ะทุกคน นำกุ้งไปตำนะคะ หัวกุ้งนะคะ ที่เราเด็ดออกก็เอาไปตำค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะ มันกุ้งของเขาก็จะออกมานะคะ เราก็ตักใส่หม้อเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เราก็คนๆนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ รอให้หัวกุ้งเดือด พอเดือดเสร็จแล้วนะคะ ตัวน้ำของเขานะคะ ก็จะเป็นออกสีเหลืองๆแดงๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักเอากากหัวกุ้งออกนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ ซอสปรุงรส น้ำตาลแค่นี้ค่ะ 3 อย่างแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่ามันกุ้งนะคะ มีรสชาติอยู่แล้ว คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำนะคะ จะเป็นซอสนะคะ ทุกคน น้ำจะเหนียวๆนะคะ นี่เลยค่ะ มันกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟใส่จานด้วยนะคะ อันนี้กุ้ง 1 กิโลนะคะ จะได้มันกุ้งนิดเดียวเองเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมาก อันนี้ถ้วยน้ำพริกนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันกุ้งของเรา น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยทั้ง2อย่างแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน น่าทานมากเลย เรามาทานพร้อมกันเลยนะคะ ทานมันกุ้งก่อน มันกุ้งนะคะ จะเป็นมันๆ แล้วก็หนึบๆนะคะ มีความกลมกล่อมความนัวนิดนึงนะคะ หวานๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมากจริงๆค่ะ แล้วก็กินกับตัว ซีฟู้ดของเรานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ กุ้งแช่น้ำปลาเราไม่ค่อยได้กินเลย เรากินแต่มัน กุ้งนะคะ แค่นี้เลย อร่อยมากอ่ะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำทานกันนะคะ รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งกินหลายๆคนยิ่งอร่อยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ